บริษัทไทยบ้านแจมจำกัด เสนอรายการ CEO Talk
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะฮะ มีข่าวด่วนเข้ามานะครับวันนี้มีกรณีของศาลรัฐธรรมนูญ เขาจะออกมาพิจารณากันทุกๆวันพุธนั่นแหละครับวันนี้ก็มีการรับคำร้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้นะครับสวจำนวน92คนนั้นไปยื่น ร้องนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อธิบายแบบนี้ครับ เป็นกรณีคำร้องของประธานวุฒิยื่นเองนะฮะ แล้วก็ขอให้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ทีมงานลดแสงหน่อยไหมครับข้างหลังจะขาวหน่อย ลองดูนะฮะเดี๋ยวจะลองลดแสงดูนะฮะข้างหลังจะค่อนข้างขาวพระอาทิตย์ส่องครับเดี๋ยวจะไปแยงตาคุณผู้ชมนะฮะพระอาทิตย์ส่อง เอาละครับปรับแล้วนะครับเรียบร้อยอ่ะไปดูกันต่อคุณผู้ชมครับ คำร้องของประธานวุฒิครับไปยื่นเอง ขอให้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ โดยเรื่องดังกล่าวนั้นพลตำรวจตรีฉัตรวรรณแสงเพชรสมาชิกวุฒิสภา และ สมาชิกรวม 92 คน ได้เข้าชื่อเสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภาในฐานะผู้ร้องโดยกล่าวอ้างว่านายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้ถูกร้องที่ 1 ในฐานะประธานกรรมการคดีพิเศษและพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผู้ถูกร้องที่ 2 ในฐานะรองประธานกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษเสนอเรื่องขอให้ตรวจสอบกระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2567 ต่อคณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อมีมติให้การกระทำความผิดทางอาญาอื่นเป็นคดีพิเศษ ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 21 วรรค 1 วงเล็บ 2 การกลั่นแกล้งกดดันข่มขู่และครอบงำสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจและฝ่าฝืนหลักนิติธรรมจึงถือว่า ผู้ถูกร้องทั้งสองไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องทั้งสองสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ ผลการพิจารณา ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่า กรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 4 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาและให้ผู้ถูกร้องทั้งสองยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 54 ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากรณีขอให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 แล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องยังไม่ปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ในชั้นนี้ยังไม่สั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดปฏิบัติหน้าที่ เรื่องใหญ่นะครับอันนี้ ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นกรณีที่ ใหญ่เลยพอสมควรนะเหตุก็เพราะว่าหลายคนมองครับน่าจะเป็นการตอบโต้กับเหตุก็เพราะกรณีนี้ ต้องยอมรับนะครับว่า DSI นั้นอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรองภูมิธรรมครับ แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษในการที่จะให้รับเป็นคดีพิเศษเกี่ยวกับกรณีฮั้วเลิกสวแล้วก็พ่วงเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินไปด้วยนะฮะ หลายคนมองครับยังไงยังไงก็จะเป็นเกมทางการเมืองหรือไม่อย่างไรแต่เรื่องนี้สุดท้ายแล้วศาลรับคำร้องนะฮะนั่นก็หมายความว่า ทั้งคุณภูมิธรรมนะครับแล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนั้น จำเป็นครับที่จะต้องส่งเอกสารชี้แจง นะฮะภายใน15วันครับนี่ฮะโดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ แล้วก็มีคำสั่งรับคำร้องของสวไว้พิจารณา พร้อมกันนั้นก็ให้ผู้ถูกร้องทั้งสองได้ยื่นคำร้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน15วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 4 งานนี้ ต้องอธิบายแบบนี้ครับสวฝ่ายนิติบัญญัตินั้น กำลังจะปะทะกันกับฝ่ายบริหารนะฮะ งานนี้อย่างที่เราเคยคุยกันครับว่าไม่มีใครยอมใครแล้วครับต่างฝ่ายก็ต่างสู้กันด้วยข้อกฎหมาย แต่ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและที่สำคัญนั้นมีมติเอกฉันท์นั้น เข้าใจนะครับว่า น่าจะต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่ ใหญ่พอสมควรครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับคุณผู้ชมเหตุก็เพราะว่าสังคมนั้นจับตามองอย่างยิ่ง ในขณะที่คุณภูมิธรรมนั้น นะเข้าใจว่าคงจะต้องรอปฏิกิริยาหลังจากได้รับทราบในกรณีแบบนี้น่าจะมีการแถลงข่าวไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์เองก็ตามนะฮะเรากำลังตามกันดูอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าหากมีสัญญาณใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะขอนำคุณผู้ชมไปดูทันทีแล้วก็แน่นอนครับในส่วนของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็เหมือนกันนะฮะ ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชม ศาลรัฐธรรมนูญมีอีกประเด็นหนึ่งครับ โดยเฉพาะ วันนี้ศาลได้ออกนั่งบัลลังก์พิจารณาเรื่องพิจารณาที่ 9/2568 กรณีประธานรัฐสภาขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 โดยในคราวประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 6 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เป็นพิเศษวันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2568 พิจารณายติด่วนกรณีนายเปรมศักดิ์เพียยุระสว และนายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสจากเพื่อไทยเป็นผู้เสนอให้รัฐสภาพิจารณามีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 230 วรรค 1 วงเล็บ 2 ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยผลการลงมติในญัตติดังกล่าวที่ประชุมรัฐสภามีมติเห็นด้วย ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามญัตติ ต่อมาเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 ประธานรัฐสภาผู้ร้องส่งเรื่องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่า เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้ผู้ร้องจัดส่งสำเนารายงานการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 6 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เป็นพิเศษในวันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2568 วงเล็บฉบับชวเลข ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยสั่งรับหรือไม่รับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญต่อไป วันนี้มี2เรื่องใหญ่ๆนะฮะในขณะที่ ควันหลงนะฮะเกี่ยวกับการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเนี่ยนะครับนายกก็เดินทางกลับไปทำงานต่อที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะ แล้วก็มีการพูดถึงนะฮะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรียืนยันนะครับ วันนี้นายกยืนยันเองครับให้สัมภาษณ์บอกไม่มี จะมีการปรับครม.ตามกระแสข่าวนั้นยืนยันว่าไม่มีการคุยด้วยซ้ำไปครับไม่มีการต่อรองเรื่องเก้าอี้ด้วยซ้ำแต่ก็ยอมรับครับว่าได้คุยกับคุณทักษิณนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดจะอธิบายในลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม วันนี้ครับ ผู้สื่อข่าวถาม เสียงของรัฐบาลท่วมท้นอยู่แล้วทำไมจะต้องพึ่งเสียงของงูเห่านายกก็เลยชี้แจงครับบอกไม่ได้พึ่งเลยนะต้องมาดูกันอีกทีว่ายังไงเพราะไม่ต้องการให้มีภาพของงูเห่าแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงเพราะตอนที่คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลก็คุยกันเฉพาะคะแนนโหวตของพรรคร่วม ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลทำงานกันมาแค่คะแนนของพรรคร่วมก็พอแล้วส่วน4เสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงคะแนนงดออกเสียง นักข่าวถามว่าติดใจหรือไม่นายกบอกว่าไม่เลยไม่มีติดใจอะไรทั้งนั้นไม่เป็นไร นักข่าวถามต่อคะแนนเสียงจากงูเห่าจะต้องตอบแทนอะไรหรือไม่หรือไม่จำเป็นจะต้องตอบแทนเรื่องนี้นายกชี้แจงไม่ทราบว่างูเห่ามาจากไหนพร้อมถามกับสื่อมวลชนว่าทราบหรือยังว่า7เสียงมาจากใครผู้สื่อข่าวจึงตอบว่ามาจากพรรคไทยสร้างไทย และพรรคพลังประชารัฐนายกถึงกับนิ่งก่อนที่จะคิดแล้วก็ร้องว่าอ๋อค่ะยืนยันว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลยด้วยความสัตย์จริงที่สุดไม่ได้คุยอะไรกันไว้ก่อนเลยจึงไม่ทราบว่าจะต้องให้อะไรนักข่าวจึงถามเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะมีการเอามาต่อรองกับเก้าอี้คณะรัฐมนตรีหากมีการย้ายพรรคนายกย้ำว่าไม่มีการต่อรองเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะอย่างที่เคยบอกไว้การปรับครม.เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีถ้าจะไปทางไหนอย่างไรก็ไม่เป็นผล ส่วนหลังจากนี้นายกจะโฟกัสการทำงานอย่างไรหลังได้คะแนนท่วมท้นนายกเลยชี้แจงก็ยังคงทำงานต่อไปเต็มที่ซึ่งก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วกับพรรคร่วมรัฐบาลเราคุยกันชัดเจนทุกเรื่องมันเป็นสไตล์การทำงานของตนอยู่แล้วมีอะไรก็บอกพรรคร่วมตรงๆว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่แบบไหนที่เราต้องการและเราไม่ต้องการก็อย่างที่บอกว่าเป็นนายกเจนวายก็จะต้องพูดแบบนี้นักข่าวจึงถามต่อมั่นใจใช่หรือไม่สิ่งที่พูดในสภาครบถ้วนหมดแล้วจำเป็นต้องมีการชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมหรือไม่นั้น นายกอธิบายว่าคิดว่าที่ พูดไปทั้งหมดนั้นรวมถึงที่รัฐมนตรีตอบช่วยค่อนข้างจะครบหมดแล้วแต่ก็มีบางอย่างที่คิดว่าน่าจะทำเอกสารตามต่อเพื่อให้มีการเผยแพร่ในโซเชียลได้เผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูยังติดใจก็สามารถส่งต่อได้เป็นสิ่งที่ทีมงานทำต่ออยู่แล้วนักข่าวถามหลังจากนี้มีแผนจะปรับอะไรหรือไม่นายกยืนยันว่ายังไม่มีแผนจะปรับคณะรัฐมนตรี แต่ในขณะเดียวกันนักข่าวก็เลยถามหากคนที่อยากจะปรับไปกดดันอดีตนายกหมายถึงคุณทักษิณเพื่อให้มากดดันนายกรัฐมนตรีต่อจะรับฟังหรือไม่นั้นนายกระบุว่าตนรับฟังทุกเรื่องอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วได้คุยกันตั้งรัฐมนตรีอย่างไรก็มีการคุยกันถามกันมีการปรึกษาคุยกันอย่างเช่นวันที่จะมีการอภิปรายรอบนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับคุณทักษิณว่ายังจะไม่ได้มีการปรับครม.ท่านก็บอกว่าอ๋อโอเคก็แค่นี้ก็ยังไม่คิดที่จะปรับครม.ตอนนี้นักข่าวถาม กรณีมีการวิ่งเต้นผ่านคุณทักษิณจะต้องฟังหรือไม่นายก ระบุว่าเราฟังเหตุผลอยู่แล้วแต่จะปรับหรือไม่ปรับเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกครั้งนักข่าวจึงถามไม่ปิดทางใช่หรือไม่ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลอยากขยับและจะขอปรับในสัดส่วนของตัวเองนายกยืนยันขอรับฟังไว้ก่อน มีคำถามต่อไปถามว่าไม่ได้เป็นการปิดใช่หรือไม่หากพรรคร่วมรัฐบาลอยากจะปรับนายกชี้แจงว่าทุกอย่างรับฟังไว้ได้เพราะบางทีอาจจะคิดไม่ครบก็ได้ถ้าฟังแล้วเปิดใจก็จะดูว่าอะไรดีที่สุดเท่านั้นเองทุกอย่างต้องใช้เหตุและผล มีคำถามย้ำนักนายกจะลำบากใจหรือไม่หากทุกคนวิ่งไปหาคุณทักษิณเพื่อกดดันนายกในการปรับคณะรัฐมนตรีคำถามนี้นายกถึงกับยิ้มและถามกลับว่าอันนี้อภิปรายครอบงำยังไม่จบใช่หรือไม่ก่อนจะกล่าวต่อว่าคิดว่าถ้าทุกคนอยากได้อะไรอาจจะต้องมีการวิ่งทุกช่องทางซึ่งก็ทราบอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ก็ดูกันเอาเองว่าวิ่งทางไหนแล้วเป็นผลก็แล้วกัน นักข่าวถามกรณีนายกบอกว่าคุณทักษิณถามเรื่องปรับครม.แต่นายกบอกว่ายังไม่มีแผนนายกก็เลยชี้แจงว่าคุณพ่อไม่ได้ถามเรื่องปรับครม.เรามีการคุยกันอยู่แล้วว่าการอภิปรายครั้งนี้เป็นอย่างไรจะปรับหรือไม่ปรับซึ่งพูดคุยกันอยู่แล้วว่ายังไม่ปรับครม.ซึ่งคุณทักษิณก็รับทราบด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามคำถามที่ถามต่อเหตุผลที่นายกยังไม่มีการปรับครม.ในตอนนี้มาจากเหตุผลใดนายกยืนยันว่ายังรู้สึกว่าการทำงานกำลังลื่นไหลได้ดีอย่างน้อยทุกคนก็ต้องมีเวลาในการปรับตัวและเริ่มทำงานให้คล่องตัวคล่องมือเช่นเดียวกับตนเองเพราะครม.นี้เป็นครม.แรกที่เข้ามาเราทำงานเท่าๆกันเพราะฉะนั้นก็จะดูกันไป คำถามต่อไปถามถึงกรณีนายกบอกว่าได้ยื่นเรื่องให้แพทยสภาตรวจสอบอาการป่วยของคุณทักษิณนายกระบุว่าขณะนี้กำลังรอผลซึ่งยังไม่แน่ใจว่าผลจะออกมาเมื่อไหร่ส่วนจะเปิดเผยต่อสาธารณะได้หรือไม่ขอไปตรวจสอบก่อนว่าผิดกฎหมายหรือไม่แต่ยังไม่ทราบไทม์ไลน์ว่าจะได้เมื่อไหร่เปิดเผยได้หรือไม่ต้องดูกันอีกทีถ้าเปิดเผยได้ก็จะเปิดเผยคำถามสุดท้าย ถามว่าหากสามารถพูดกับประชาชนได้หนึ่งประโยคอยากจะบอกอะไรนายกระบุว่าขอขอบคุณที่ติดตามการอภิปรายและการชี้แจงทั้งของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลซึ่งพยายามให้ข้อมูลกับประชาชนให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและตอบข้อสงสัยซึ่งทำอย่างเต็มที่พร้อมฝากให้ติดตามผลงานกันต่อไปเรื่องนโยบายรัฐบาลก็จะมีการเร่งให้เดินหน้าเต็มที่อยู่แล้วเช่นกันนะฮะทีนี้ก่อนจะไปกันต่อครับก็ขอความกรุณาจากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะฮะ ช่วยกรุณากดติดตามรายการ CEO Talk ให้เราด้วยนะครับและหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราก็จะขอบคุณครับ มันมีประเด็นครับ ขณะนี้ครับคุณหญิงหน่อยออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังจากที่มีงูเห่า ต้องใช้คำนี้ไม่ผิดแล้วครับ จากเดิมไทยสร้างไทยมีอยู่6เสียงแต่รอบนี้นะฮะ มีจำนวน5คน5เสียงไปยกมือสนับสนุนสวนมติพรรคนะฮะในการไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครับคุณหญิงหน่อยเดือดเลยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยได้มีการโพสต์ข้อความ ระบุแบบนี้ครับ ภายหลังที่ประชุมสภานั้นลงมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีโดยมีสสไทยสร้างไทยลงมติไว้วางใจส่วนมติพรรคฝ่ายค้านถึง5จากทั้งหมด6เสียงนั้น มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือกลไกในการตรวจสอบสมดุลรัฐบาลถึงมือในสภาฝ่ายรัฐบาลจะชนะอย่างท่วมท้นโดยไม่ต้องอาศัยมือของสสงูเห่าแต่ผลของการอภิปรายไม่ได้ชนะกันที่มือที่ยกให้เป็นฝักถั่วแต่ชนะกันที่ศรัทธาของประชาชนที่ประชาชนอยากเห็นการทำงานการเมืองเพื่อประชาชนอย่างซื่อสัตย์สุจริต อยากได้รัฐบาลที่มีความสามารถและมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างจริงใจไม่ใช่เข้ามากอบโกยผ่านกลการต่างๆที่มีผลประโยชน์แอบแฝงให้กับตนเองและพรรคพวกซึ่งเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย ส่วนสสงูเห่าที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนที่เลือกตนเข้ามาทรยศต่อพรรคการเมืองที่สร้างให้ตัวเองได้มีวาสนาเข้ามาเป็นผู้ทรงเกียรติในสภาแต่กลับทำตัวไร้จริยธรรมเพื่อแลกผลประโยชน์ของตัวเองไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนทำลายระบบประชาธิปไตยจะต้องถูกลงโทษโดยประชาชนและกระบวนการยุติธรรมฐานผิดจริยธรรมร้ายแรงต่อไปนั่นเองนะฮะสรุปโดยรวมเนี่ยนะฮะก็เป็นการออกมาฟาดนะครับสสงูเห่าทั้ง5คนบอกว่าไม่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นการทรยศต่อพรรคจากนี้ไปจะต้องถูกบทลงโทษอย่างหนักนะฮะต้องตามดูครับว่าจะเป็นการลงโทษในลักษณะแบบไหน ข้ามไปดู1ใน4ผู้เฒ่าจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับวันนี้ นะฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชวนหลีกภัย ได้เดินลงมาที่ห้องพยาบาลของอาคารรัฐสภาเพื่อพบแพทย์ตรวจตาด้านซ้ายที่มีอาการบวมแดงเมื่อมีการสอบถามอาการนายชวนเปิดเผยว่าหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนักข่าวถาม เรื่องเกี่ยวกับการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายชวนระบุว่าได้ลงมติเรียบร้อยแล้วซึ่งตนงดออกเสียงพร้อมกับย้ำจุดยืนที่มีต่อรัฐบาลชุดนี้แน่นอนมาตั้งแต่ต้นเมื่อประชุมพรรคก็ได้ขออนุญาตพรรค ผู้สื่อข่าวจึงถามว่าการอภิปรายตลอด2วันที่ผ่านมาเป็นอย่างไร นายชวนระบุตนรับฟังและขอแสดงความยินดีกับทุกฝ่ายที่ทำหน้าที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในระบอบประชาธิปไตยขานอำนาจตรวจสอบกันและกันตามปกติต่อข้อถามที่ว่าคิดว่าความชี้แจงของนายกเป็นอย่างไรนายชวนอมยิ้มพร้อมกับระบุว่าต้องไปถามพ่อของเขาผู้สื่อข่าวถามต่อคนนอกควรจะที่จะมาตอบเองใช่หรือไม่ นายชวนย้อนถามว่าคนนอกหมายถึงใครผู้สื่อข่าวจึงย้ำว่ากรณีของชายคนนั้นนายชวนระบุว่าต้องไปถามผู้อภิปรายเพราะมีการแก้ยติไม่มีการระบุชื่อส่วนจะให้คะแนนการทำงานทำหน้าที่ของประธาน สภาผู้แทนราษฎร อย่างนายวันมูฮัมหมัดนอมาทาอย่างไรนายชวนระบุว่าตนก็ให้กำลังใจสำหรับบุคคลที่ทำหน้าที่ประธานตนก็เข้าใจและเห็นใจนักข่าวถามถึงนายภราดรปริศนานันทกุลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองที่ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมซึ่งถูกชื่นชมว่าทำหน้าที่อย่างโดดเด่นนั้นนายชวนระบุว่าเขาทำหน้าที่ของเขาทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ภายใต้เงื่อนไขตนว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่รัฐบาลก็ใช้โอกาสในการชี้แจงบางเรื่องต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงเช่นกรณีที่นายกพูดถึงบิดาโดยปกป้องว่าถูกกลั่นแกล้งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่เป็นการหนีคดีนายทักษิณชินวัตรเดินทางไปต่างประเทศไม่มีใครไปแกล้งท่าน แต่เรื่องการหนีคดีอาญาที่เกิดจากข้อหาทุจริตและศาลตัดสินก็เลยหนีคดีไปซึ่งสังคมต้องเข้าใจความจริงที่แต่ละฝ่ายให้ข้อมูลด้วยเช่นกันนะนี่คือทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นในรายการในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูตลาดหุ้นหน่อยครับปิดทำการวันนี้เป็นอย่างไรครับเหตุก็เพราะว่าวันนี้มีมติโดยเฉพาะการ โหวตไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะตลาดหุ้นเป็นอย่างไรมาแล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ชมครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปิดทำการไปตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา ยืนอยู่ที่ระดับ 1,190.36 จุดบวกขึ้นไป 5.43 จุดหรือคิดเป็น 0.46% มีมูลค่าการซื้อขาย 26,600 กว่าล้านนะฮะนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการวันนี้อย่าลืมนะฮะขอความกรุณาช่วยกดติดตามรายการให้เราด้วยและทันทีเมื่อมีประเด็นร้อนๆทางการเมืองเราจะกลับมาชวนตั้งวงสนทนา กันเหมือนเช่นเคยนะฮะการเมืองเป็นเรื่องของพวกเราครับและคนไทยทุกคนนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเช่นกัน ขอบคุณทุกการติดตามและความคิดเห็นช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel CEO Talk และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการในทุก